ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ นี่คือสุดยอดผลงานระดับ Premium Gold ที่สร้างชื่อให้กับตำรวจไทย ของตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนสาม กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้า ที่นำโดยพันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้กำกับการสืบสวนสาม กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้า ที่ตำรวจสันติบาลมาเลเซียและทางการมาเลเซียยกนิ้วให้เลยครับ เป็นการจับกุมขบวนการโจรกรรมรถยนต์ข้ามชาติจากมาเลเซียผ่านไทยและส่งไปขายที่ประเทศเมียนมา แกะรอย จี พี เอส ตามยึดรถกระบะสองคันที่ขโมยมาจากมาเลเซีย หลังจากที่ได้รับการประสานข้อมูลจากตำรวจสันติบาลมาเลเซีย ว่ามีกลุ่มขบวนการลักลอบนำรถที่ถูกโจรกรรมจากประเทศมาเลเซียสองคัน เข้ามาในพื้นที่จังหวัดสงขลาผ่านช่องทางธรรมชาติชายแดนไทยมาเลเซีย เพื่อนำไปขายต่อที่ประเทศเมียนมาผ่านทางจังหวัดกาญจนบุรีครับ จึงลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบแกะรอยพิกัด จี พี เอส จนพบรถทั้งสองคัน คันแรกเป็นรถยนต์กระบะโตโยต้ารุ่นรีโวป้ายทะเบียนมาเลเซีย วี เอฟ เอส เจ็ดเจ็ดสี่แปด พบพิกัด จี พี เอส จอดอยู่ภายในบ้านเลขที่ สองทับสาม หมู่ ห้า ตำบลเขาแดง อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา แต่มีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นป้ายไทย หมายเลขทะเบียนกไก่สบฤษีเก้าแปดสามสี่ นนทบุรี พร้อมป้ายทะเบียนไทยอีก หก แผ่น ทั้งป้ายขาวและป้ายแดง และมีการตัดสัญญาณ จี พี เอส ออก มีการเผาทำลายวัตถุพยานหลักฐานของรถยนต์คันนี้บริเวณบ้านพักนะครับ และก็จับกุมนางอนงอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ซึ่งแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้าน และเอามาสอบว่าใครขับมาเอามายังไง และใครจะมารับ เบื้องต้นคุมตัวส่งสภ.สะบ้าย้อยก่อน โดนไปสองข้อหาปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม และช่วยซ่อนเร้น ช่วยจำหน่าย ช่วยพาเสีย ซื้อ รับจำนำ หรือรับไว้โดยประการใด ซึ่งของอันตนพึงรู้ว่าเป็นของอันมิได้ผ่านพิธีศุลกากร นี่คือข้อหาที่ได้รับครับ อีกคันชุดสืบสวนชุดนี้ร่วมกับตำรวจสันติบาลมาเลเซียตามไปยึดรถยนต์กระบะโตโยต้ารุ่นรีโวหมายเลขทะเบียน เอ เอ็น เอฟ สองสามสามแปด มาเลเซียครับ ซึ่งเป็นรถที่ถูกโจรกรรมมาจากมาเลเซียเหมือนกัน ซึ่งตรวจพบสัญญาณ จี พี เอส จอดอยู่ภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา จอดอยู่หน้าห้องพักหมายเลข บี แปด พร้อมชายสามคนที่อยู่ในห้องพักที่บอกว่าเป็นเจ้าของรถคันนี้ ตายทันทีเลยครับกับคำตอบที่บอกมา มีนายสาโรจน์อายุ สี่สิบ ปี นายดนุพลอายุ สามสิบสี่ ปี และนายอักษรอายุ สามสิบสี่ ปี ทั้งสามคนเป็นชาวตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีครับ จากการตรวจสอบรถกระบะคันนี้นะครับ พบว่าได้ใช้ป้ายทะเบียนหมายเลข สาม กไก่ททหาร ห้าหกหนึ่งหก กรุงเทพมาสวมแทนป้ายเดิมของมาเลเซีย และมีการดัดแปลงและแปลงสภาพต่างจากเดิมหลายจุดครับ ทั้งสามคนบอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรี มีชาวเมียนมาจ้างให้มารับรถยนต์ที่ถูกโจรกรรมมาจากมาเลเซีย เพื่อนำไปส่งที่จังหวัดกาญจนบุรี และจะมีกลุ่มเครือข่ายโจรกรรมรถยนต์อีกเครือข่ายหนึ่งมารับพาเข้าไปขายที่ประเทศเมียนมาอีกทีหนึ่งครับ ได้ค่าจ้างครั้งละ แปดหมื่น บาท ได้ครั้งละ แปดหมื่น บาท แสดงว่าทำมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เจอกับชุดสืบสวนสามภาคเก้า น่าจะจอดอยู่แค่นี้ไปต่อยากแล้วครับ แล้วคุมตัวส่งสภ.หาดใหญ่ สาม คนโดนไป สอง ข้อหา คือร่วมกันปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม และร่วมกันซ่อนเร้น ช่วยจำหน่าย ช่วยพาเสีย ซื้อ รับจำนำ หรือรับไว้โดยประการใด ซึ่งของอันตนพึงรู้ว่าเป็นของอันไม่ได้ผ่านพิธีศุลกากร เหมือนคนแรกที่โดนครับ ข้อหาเดียวกัน ยังครับ ยังไม่จบแค่นี้ต้องถอนรากถอนโคนขุดให้ถึงรากแก้ว นี่แค่รากฝอยเท่านั้น โดยชุดสืบสวนสามภาคเก้าจะขยายผลสืบสวน เส้นทางการโจรกรรมรถยนต์ข้ามชาติเพื่อติดตามจับกุมผู้ร่วมกระบวนการทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะที่อยู่ในประเทศไทย ส่วนในมาเลเซียนี่สันติบาลมาเลเซียเดี๋ยวเขาไปจัดการเองครับ เพื่อตัดตอนและทลายกระบวนการโจรกรรมรถข้ามชาติทั้งระบบอย่างที่บอกครับการจับกุมกระบวนการโจรกรรมรถข้ามชาติกลุ่มนี้ตำรวจสันติบาลมาเลเซียและทางการมาเลเซียนี่ย่อเลยครับว่าเก่งจริงทำงานเร็วมาก แล้วอาจจะเชิญไปรับเกียรติบัตรที่ประเทศมาเลเซีย เพื่อขอบคุณอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ ว้าว very good the best of the best นี่คือผลงานของตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนสามกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าที่สร้างชื่อให้กับตำรวจไทยทั้งประเทศ บอกแล้วไงจะทำอะไรก็ทำไปถ้าคิดว่าทำแล้วนายไม่จับแต่อย่ามาทำในจังหวัดสงขลาในพื้นที่ภาคเก้าจับหมด
บุรีเลยอ๋อแต่ว่าเรานี่ก็คือ มีหน้าที่มาขับขับรถขึ้นไป
ครับผม
เอ่อแล้วก็ ตอนขับนี่ก็อยากขับขึ้นไปไหนไปขายจะเอาไปส่งที่ไหนอะที่เมืองกาญหรือส่งแม่
ไปส่งที่ตัวเมืองกาญครับ
ส่งเมืองกาญเหรออ๋อไม่ได้ขึ้นไปแม่สอดหรือไป
ใช่
อ๋อไปออกออกเมืองกาญแล้วก็จะมีคนมารับต่อ
ใช่ผมไปแค่ตัวเมืองพี่
ครับ อ๋อไปตัวเมืองมีคนมารับต่อข้ามแดนไปอีกทีหนึ่งอ๋อไปพม่าอีกทีหนึ่ง
ประมาณครับ
เออทำมากี่เที่ยวแล้วถามตรงเอาเอาตามความเป็นจริง
ผมมีที่ที่สองครับ
เที่ยวที่สองน้องอ่ะ
เที่ยวแรกครับ
เที่ยวแรกเนี่ย
เที่ยวที่สองเป็นคนขับรถมาส่ง
อ๋อ อ๋อขับรถรับส่ง
พอดีผมเช่ารถน้องมาครับน้อง
เช่ารถมา
อ๋อ
ขับโบอยู่
แล้วแล้ว อ่าในการรับงานมา มารับรถเอาไปส่งเนี่ยเขาให้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เที่ยวนึง
ก็เฉลี่ยแล้วจะได้อยู่ประมาณคนละหมื่นกว่าบาทครับเหลือหักหักหักแล้วหักค่าน้ำมัน
คนละหมื่นกว่าบาท อ่าหักค่าใช้จ่ายแล้วอะไรเงี้ย
ครับผมหักค่าน้ำมันหักค่ากินครับ
หักค่าน้ำมันเลย อ๋อแล้วปกติน้องทำงานอะไรอยู่
ค่าอยู่ ผมขับรถตู้นำเที่ยวครับ
ขับรถตู้รับ
นำเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยว
นำเที่ยวอ๋อน้องอะทำทำงานอะไรอยู่ที่บ้าน
อ่าเป็นพนักงานสหกรณ์
นะ
สหกรณ์ภารโรงครับพนักงาน
ของสหกรณ์เหรอ
ครับ
ที่ที่ไหนอะ
การเกษตรบ้านเจ้าเมนครับ
สหกรณ์เกษตร
ครับ
ที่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 จังหวัดกาญ
ครับ
แล้วน้องน้องปกติทำงานอะไร
ขับแอปครับขับแอปกรุงเทพ
อ๋อ ขับแอปกรุงเทพ อ๋อรถรถคันนี้คือเป็นรถส่วนตัว
ใช่ครับเป็นรถแฟน
ของของชื่อแฟน
ใช่ครับ
เออ แล้วแล้วเราเอารถมาทำแบบนี้แฟนรู้ไหม
ไม่
ไม่รู้ครับแฟนนี่อยู่ด้วยกันแต่งงานจดทะเบียนไหมครับ
ไม่ได้จดทะเบียนครับแต่อยู่ด้วยกันมีลูกด้วยกัน
อ๋อครับครับก็ก็ตอนนี้ก็คือมันความผิดมันปรากฏชัดเจนนะว่าเออนี่เพราะว่าอันนี้ มีทั้งตำรวจมาเลเซียนะก็เป็น อ่าศูนย์ประสานงานตำรวจไทยมาเลแล้วก็พี่นี่ก็เป็นผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้านะเป็นผู้กำกับสืบสามแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ร่วมมือกันนะครับอ่าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็สบายใจนะไม่มีการบังคับขู่เข็นอะไรนะ
ครับผม
นะก็คืออ่าว่ากันไปตามความเป็นจริงนะครับเมื่อเข้าข้อกฎหมายผิดอะไรก็ ก็ไม่ได้กลั่นแกล้งอะไรกันนะให้สบายใจนะครับ